ทำทุกอย่างเป๊ะมากเลย แต่น้ำหนักไม่ลงทำไงดีคะคุณครูวี มีปัญหานี้นะคะ เกิดขึ้นกับหลายคนมากก็คือ กินแบบเป๊ะมาก ไอ เอฟ กินน้ำออกกำลังกายทุกอย่างคือเป๊ะมาก แต่ทำไมน้ำหนักยังไม่ลงคะให้คุณสำรวจสิ่งนี้นะก็คือ คุณตั้งใจมากเกินไปหรือเปล่า หรือคุณเครียดหรือคาดหวังกับผลลัพธ์มากเกินไปไหมนะคะ การลดน้ำหนักเนี่ยเป็นเหมือนกับการทำเป้าหมายอย่างอื่นนะคะ ว่าเวลาที่เรามีเป้าหมายแล้วให้เรามีความสุขกับ การลงมือทำนะคะ อย่าไปเครียด อย่าไปโฟกัสจดจ่อกับเป้าหมายมากจนเกินไปว่าเฮ้ยวันนี้มันจะต้องได้หรือมันแบบมันหนักเกินไปมันเครียดเกินไปแบบนี้นะคะฮอร์โมนเครียด ออกมาทำงาน มันก็ทำให้เราเนี่ยน้ำหนักไม่ลงสัดส่วนไม่ลดได้ เพราะฉะนั้นคำแนะนำสำหรับคนที่แบบเป๊ะมากนะคะทำทุกอย่างเป๊ะเป๊ะเป๊ะแต่ยังไม่ลงให้คุณผ่อนลงเบาลงนะคะ ผ่อนคลายนะคะ สบายๆง่ายๆ สนุกสนุกนะคะ ไม่ต้องไปเครียดกับมันมากนะคะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นเองนะคะ คุณครูวีเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะที่ตั้งใจนะคะลดน้ำหนักขอให้ทุกคนมีหุ่นดี มีสุขภาพแข็งแรง ได้เป้าหมายตามที่ตัวเองต้องการนะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย